สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับอีกหนึ่งครั้งหนึ่งคลิปนะครับ กับทางช่องนี้เช่นเดิมครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ นะครับ ย้ำคำเตือนช่องศรัทธาปาฏิหาริย์กันอีกครั้งนะครับ ในทุกๆครั้งทุกๆคลิปนะครับ ผมก็จะย้ำคำเตือนนะครับว่า ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดนะครับ ไม่มีการวางลิงก์หรือโฆษณาลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือ นะครับ อาจจะเป็นเลขนำโชคเลขมงคลนะครับสำหรับประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ คือการวิเคราะห์เลขมงคลในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐวิสาหกิจลาวพัฒนา นะครับ รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนา <coughs> ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ ครับ ก่อนที่จะไปวันพุธที่ ยี่สิบสี่ ครับ เรามาดูวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อน นะครับ เรามาดูวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อน ไม่ต้องสาธยายมากครับ ไม่เข้าสักตัวครับ <laughs> อันนี้ต้องกราบประทานอภัยประทานโทษนะครับ ไม่เข้าจริงๆครับ ไม่เข้าจริงๆนะครับ ไม่มาจริงๆนะครับ มันอยู่ที่วันนะทุกคน วันที่มาเยอะก็มาเยอะนะครับ เกือบเข้าสี่ตัวก็มีนะครับ แต่มันเป็นเหมือนที่ผมพูดอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือผลที่ออกครับ หกตัวครับ สอง สี่ ห้า สี่ แปด เจ็ด ครับ ทุกคนจำที่ผมพูดได้ไหมครับ อาจจะนานอาจจะจำไม่ได้ครับ ตั้งแต่วันศุกร์ นะครับ ก็คือผมบอกว่าทุกคน มันเหลือแปดอะไรบ้างที่ยังไม่ออก เพราะมันออกแปดมาตั้งจะจะเดือนหนึ่งแล้วครับ ครึ่งเดือนแล้วครับ ผมจะไล่ให้ดูนะครับ ที่ติดเลขแปดเนาะ อืม สามแปด แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดห้า ล่าสุดครับวันนี้ครับ ยี่สิบสอง ครับ แปดเจ็ด อืม แปดเจ็ด ดูครับ <coughs> อ่ะ ทีนี้มาดูกัน ดับก็เป๋นะครับ ไม่เป็นไร ว่ากันไป มันไม่ได้หลุดซ้ำตัวเดิม ดับหลักละสองตัวนะครับ ยกเว้นหลักร้อยดับสามตัว อ่า หลักพันห้ากับหกครับมาเลขห้าครับ นี่หลักแรกหลุดงวดที่แล้วหลักที่สองหลักร้อยครับ หลุดตัวหนึ่ง หลักสิบครับหนึ่งกับสองครับ หลักหน่วยครับหนึ่งกับสองครับฟึบฟึบ ไม่มาครับมาเลขห้าตัวเดียวครับ ถ้าในเนี้ยมันไม่มาก็ก็ไม่มาเหมือนกัน นะครับ เกือบมาเกือบมาทุกตัวงวดที่แล้วนะทุกคนดูงวดที่แล้วครับ ขนาดแปดมาทั้งสามตัวเลยนะงวดนี้ยังมาแปดอีกครับ อ่า งวดนี้ยังมาแปดอีกขนาดงวดแปดมาทั้งสามตัวแล้วนึกว่าจะหายครับ สี่ตัวท้ายงวดที่แล้วครับแปดห้าเจ็ดสามงวดนี้ สี่ห้าแปดเจ็ดครับ เปลี่ยนแค่เลขสี่กับเลขสามครับทุกคน ภายในสี่ตัวท้าย มันยังไงครับ เออ <coughs> มาดูวันที่ยี่สิบสี่ครับ ไม่ใช่เลขคำนวณนะครับผมก็วิเคราะห์ไปแบบนี้แหละทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ใช่การคำนวณนะครับมันเป็นเลขมงคลนะครับของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ สลากกินแบ่งลาวพัฒลาว สลากกินแบ่งรัฐวิสาหกิจลาวพัฒนานะครับเป็นสลากที่ถูกต้องตามกฎหมายของพี่น้องสปป.ลาวนะครับ อืม ยี่สิบสี่ แล้วทุกคน รู้ไหมครับวันที่วันว่าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยอะไรเข้าครับ ถ้าใครได้ดูคลิป ของสลากกินแบ่ง ของฮานอยนะครับ ก็คือเลขทูบนะครับ เลขทูบมาแปดเจ็ดนะครับเต็มเลยนะครับแปดเจ็ดนะ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ เลขทูบอ่ะ ผมบอกแล้วนะครับถ้าไม่มาลาวพัฒนานี่เตรียมเลยเลขเตรียมเลยในเอ้ยถ้าไม่มาในส่วนของ นอยเนี่ย เตรียมเลยลาวพัฒนาเลขทูบนะครับจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งครับ มาจริงๆครับแปดเจ็ด วันนี้ ไม่มาจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นนอย นะครับสลากกินแบ่งของ <coughs> เวียดนาม ก็ หายจ้อยสำหรับวันนี้ลาวพัฒนาก็ยังหายจ้อยครับพรุ่งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีฮะ นับแต่นี้ต่อไปนะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันนะครับ ดูดับกันก่อน เอ๊ะงวดที่แล้วหลุดได้ไง ไม่อยากจะเชื่อนะฮะ อืม อ่ะจะต่อไหมอะไรยังไงนะครับสามสี่ อืมหลุดสลับหลักกันอยู่นี่นะครับ หลักร้อยงวดที่แล้วหลุดเนาะ สักงวดที่ สาม สองสามสี่ เอา สามสี่สองหลักและดับ เจ็ด แปด หลักสิบอันนี้คือดับนะครับยังไม่ใช่เด่นนะ หลักหน่วยครับ เจ็ดแปดอีกแล้ว ว้าทำไมดับซ้ำๆกันอย่างนี้ ดูตัวเด่นจะมีอะไรไหม สามสี่ห้าหก สาม แปดจะอยู่ไหม แปดจะอยู่ไหมทุกคน ขอให้มาเฮ้ยเลขสามเพราะว่า สามเก้า เจ็ด เก้า แปดมาอีกแน่ๆเลยดูท่าแล้ว อืม เอา ลองดูนะครับ ออกแต่ตัวเดิมๆวันที่ยี่สิบสองเนี่ย ที่น้องมาทั้งบนและก็ล่าง เอ๊ะไม่ดักดีกว่า แต่ผมคิดว่า สามห้าแปด น่าจะมา หลายตัวอยู่นะครับสำหรับตัวเด่น โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมต้อง กราบขอบพระคุณนะครับถึงแม้ว่าตัวเลขจะมาหรือไม่มานะครับทุกท่านก็ยังเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกๆครั้งทุกๆคลิปนะครับขอให้กลับคืนทุกท่านเป็นร้อยร้อยล้านล้านเท่านะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ